โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะก็เป็นคลิปที่แบบเอาผลพิษไม่ใช่ผลพิษนะว่าผลเงานะครับเอามาเปิด พี วี พี ดูนะครับว่า ผลนี้มันจะเปิด พี วี พี ดีไหมนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยนะครับทุกคน แตกหนึ่งไม่ใช่แล้วไม่โดนนี่หว่า skill สองก็ไม่โดนเอ้ากูโดนเปิดแล้วหนึ่ง เรียบร้อยกูตายแน่นอนครับจังหวะนี้ไม่ตายแน่นอนครับผมมี skill V อยู่จำได้เอาไปแดกพวกโง่ แตกหนึ่ง จังหวะนี้เพิ่งมาเปิดก็ตายหนึ่งแล้วโอ้โหตึงเกิน ตายสองแน่นอนไอ้โง่เนี่ย ตายสอง
Nope.
อุ้ย skill หนึ่งไม่โดนว่ะ อันนี้เล่นโพด้วยทุกคน มาดีมาดีมาดีเฮ้ยไม่โดนไม่โดน ตุ้ม ไม่โดนอีกแล้ว ตุ้มแลกกันไปหนึ่งทีแต่ว่า damage มันแรงกว่านะเออ อันนี้ห้ามเสือกนะขอร้อง ขอเนื่องกับคนนี้ก่อนนะครับ มาดีมาดี อุ้ยกูโดนเปิด กูโดนเปิดกูตายไหมไม่ตายครับ เออ โดนไฟเผาเสร็จแล้วค้างคาวกู skill V ต้องทำงานแล้ว skill V ต้องทำงานแล้วจังหวะเนี้ย ตุ่ม ปุ๊บอืมเกือบนะเกือบตายแล้วน่ะ อันนี้มันค่าหัวเท่าไหร่วะผมอยากรู้อ่ะ โอ้ย สี่จุดห้าเลยเหรอกูจะเล่นฝั่งมารินฟอร์ดเพื่ออะไรวะน่าจะเล่นฝั่งโจรสลัดนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเสียค่าหัวฟรี ตุ่ม ตุ่ม เละ กูนี่แหละเละอุ้ยไม่โดนว่ะโอเค เริ่มทัน อ้าว ตุ่ม ปุ๊บอ้าวโดนอีกแล้ว อุ้ยตึงว่ะ ตึงมาก ตุ้ม อุ้ยมันหนีอ่ะ โอ้โห ผมไม่เคยเจอศัตรูคนไหนที่มันหนีผมอย่างเดียวเลย อุ้ย เอาแล้วไงกูเสร็จเสร็จมาแน่อุ้ยรอดว่าไอ้โง่เนี่ยมันทำให้กูฟุ้งไปไกลแล้วกูก็รอด มาดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยลงน้ำไม่ได้ว่ะ มันเล่นน้ำมันชนะนะครับผลน้ำแข็งเนี่ยผมต้อง ขึ้นบกนะครับขึ้นบกขึ้นบก อุ้ย อุ้ยผมเริ่มรู้จักกับผลนี้แล้วนะครับวิธีคอมโบของมัน ลองเดี๋ยวเรามาลองดู skill V ก่อนหรือมั้งเนี่ย มันไม่โดนว่ามันหนีทันว่ะทุกคน ถ้าโดนนี่เข้าไปเต็มๆเนี่ยตายอ่ะเลือดฟงเป็นกระจุยอ่ะ
Nope.
ปึ๊บ อุ้ย ไอ้เหี้ยค้างคาวกูโดนไฟไหม้ โอ้โหมันหนี ไม่แฟร์เลยอ่ะ อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หิวเกินไปไม่ได้ว่ะ สรุปครับทุกคน ถ้าผมไม่หิวเกินมันก็อาจจะตายผมได้นะครับอืม เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นฝั่ง โจรสลัดหน่อยดิเปลี่ยนไงวะกูต้องรีเซิร์ฟเข้าใหม่เหรอไม่ไม่รีดีกว่าวะไม่แฟร์ มันแฟร์สิเออแต่แบบ ไม่อยากแบบ ยังไงอ่ะเออก็ทุกคนคิดเอานะคะหัวสองล้านอ่ะเออแต่ว่า สี่ เอ็ม ก็จะแพ้แล้วอ่ะ ทุกคนก็อาจจะเห็นแล้วนะครับว่าผลนี้มันเปิด พี วี พี ดีมากเลย ตึงเกิน ตึงเกินตึงเกิน ตุ่ม โหหนี ไม่กล้าสู้ดิมันจะลงน้ำอย่างเดียวเลยไอ้ผลน้ำแข็งเนี่ย
Derp.
กระจอกกระจอกจัด โอ้โหค้างคาวโดนไฟลวกพูดกี่รอบแล้ววะเนี่ยนี่ โดนไปดิโดนไปดิ เปิดฮาคิทันอุ๊ย อ่าเปิดหลบทันอีกแล้วโอ้โหเอ้มันยิ่งเปิดฮาคิแม่นอยู่ตอนเนี้ยช่วงนี้นะเออ มาดิ ดูดิมันจะลงน้ำอย่างเดียวเลยไอ้วินไอ้เนี่ยมันจะลงน้ำอย่างเดียวเลยเนี่ย มาดิมันเข้ามาดิ อุ้ยมันจะแทรกแข่งผม มันจะแทรกแข่งผมผมรู้ ว้าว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  มาดิมึงขึ้นมาดิ มันขึ้นมามันก็ตายอ่ะ ขึ้นมามันก็ตายอ่ะ มาดิมาดิ เออ skill ของผลนี้มันโกงมากโกงจริงๆโกงสุดๆกูว่าอะไรไงเขาแบบแบนผลนี้แบบเวลา test clan กันตึงจริง อุ้ยมีหาขี้สังเกตว่ะทุกคน ผมไม่อยากตายเดี๋ยวเสียค่าหัวอีก ฝั่งมารินฟอร์ดกูเนี่ย มันจะลดเหลือหนึ่งล้านแล้วเนี่ย อยู่ไหนมันอยู่ไหน เอาตายน่ะจะตายนั่นน่ะ จะตายนั่นน่ะ เรียบร้อยตายกูไอ้โง่ มันจะลงน้ำโอ้โหกระจอกลงน้ำไม่เหี้ย สมเพชจริงๆสมเพช โอ้โห อ๋อนี่ สี่ เอ็ม สี่ เอ็ม จริงเปล่าครับเนี่ย ขอถามเถอะ นั่นไงมันจะเอากูแล้วน่ะ นี่ สี่ เอ็ม จริงเปล่าครับเนี่ย อ่าฮ่าไม่ตายอีกโอ้โห งงนะ เวลาแม่กูหนีเลยเฮียนี่มัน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 เหลี่ยมอ่ะมันลงน้ำอ่ะ มันจะตายแล้วมันก็ลงน้ำแล้วผมก็จะแพ้มันแล้วเนี่ย มึงตึงมากมั้งเนาะไอ้เฮีย นี่เต็มหน้าไปดิ ตายไส้โง่ สมเพศตาย สมเพศไปล่ะกูอยากเจอเพื่อนมึงว่ะเพื่อนอยู่ไหนวะเนี่ยนี่เหรอเพื่อนมึงเนี่ย มาดิเอาไปล่ะ เอาเพื่อนมันวิ่งหนีด้วยดิโอ้โหมีแต่คนวิ่งหนี สี่ เอ็ม ก็วิ่งหนีตลอดเลยไม่ไม่ชอบเลยว่ะ โกงเกินผมว่าผลนี้โกงกับโมจิอีกอะถ้าเล่นเป็นน้องตรงโคตรตึงอยากโดนลุมสองตัวจังเลยครับเออนี่ฝั่งเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยเออน่าใช่ อะไรเนี่ยอันนี้มาจากไหนเนี่ยครับหลงฝูงหรือเปล่าเนี่ยน้ำแข็งอะไรเนี่ย ตายโง่ อันนี้หลงฝูงแน่นอน เจออ่าค้างคาวกูไปกินซะ ค้างคาวไปกินนี่เหี้ยอะไร เอามันฆ่ามัน โอ้โห skill แม่งกูนึกว่าคางคกท้องป่องเลย อู้ skill นี่ไกลจัด อู้ damage แรงเกิน แตก เฮ้ยจะตายจะตายแล้วจะตายแล้ว ปุ้ม อุ้ยเจอโพแล้วจังหวะเนี้ย ตุ้ม ตุ้ม เอาค้างคาวไปแดกเอออุ้ย ตุ่ม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มานี่ซะ มึงรู้จักแบ็กแมนน้อยไปแล้วรู้จักเปล่าแบ็กแมนอ่ะ ลืมเปิด พี วี พี นี่หว่า แบ็กแมนมาแล้ว ก็คือแบบผม combo ไม่เป็นนะครับ ผม combo มั่วนะครับที่มันตายก็เพราะ combo มั่วนี่แหละ มันเข้ามาหน่อยดิมันเข้ามาหน่อยดิ เอาไปแดกเอาไปแดก เอ้ามาจากไหนเนี่ย เกินมันมาจากไหนเนี่ย ใครเนี่ย ข้าวเท่าไหร่วะเนี่ย สิบห้า เอ็ม หรอโอ้โหมัน อ่าได้อันนี้ได้เล่นอันนี้ได้เล่นอันนี้ได้เล่นนะมึงมานี่ดิ ทุกคนรอดูนะครับ สิบห้า เอ็ม จะโดนแบ็กแมนตบอืม อย่าลืมครับขอร้องอย่าลืม ตุ้ม เจ็บเจ็บนะน่ะ damage แรงจ้าทุกคนครึ่งหลอดเลยสอง skill เนี่ย นี่ มาดิ รถรถใต้รถใต้เอ่อขาเสือหรือเปล่าเมื่อกี้ ผมว่าถ้ามันแบบ combo ชุดเดียวอาจจะตายได้นะครับสำหรับผลนี้แต่ผม combo ไม่เป็นนะครับเลยแบบกากแต่ว่าก็ตายได้นะครับอืม เอ้ยอ้าฮ่าฮ่า โอ้โหไม่ชอบเป็นคนเสือกเนี่ยนี่มาดิ เสือกนักก็ตายไปซะ โอ้โหผลผลบิ๊กมัมเก็บเรียบเลยเมื่อกี้เนี่ย นั่นไงกูว่าแล้วมันต้องเจอ combo สุดนี้ของมันเรียบร้อยเอ้เฮ้ไม่มีมันพลาด combo สุดนี้บอกไว้เลย อ้าวอันนี้ได้เปิดอันนี้ได้เล่นอีกแล้ว ตายหนึ่ง อย่างน้อยผมก็ได้ค่าหัวกลับคืนมาหนึ่ง โอ้โหไอ้นี่ได้เล่นว่ะไอ้สิบห้าเนี่ยมันตึงเกิน เป็นเพราะค่าหัวหรือเปล่าเนี่ย ผมว่าถ้าผม combo ผลนี้เป็นผมอาจจะตึงก็ได้นะ เดี๋ยวกูกากไง combo ไม่เป็นไงเฮีย มาดิโง่ เจอตุยหลังไปทีนึง เจอตุยหลังไปทีนึง ไอ้น้ำแข็งก็จะเอากูอีกมึงตายกูสามรอบแล้วนะหรือเปล่าวะ ไปเลยไม่อยู่แล้ว โดนอันตีถึงกับแตกกระเจิง ไปแล้วไปอยู่แล้วจ้า ผลนี้ก็หนีได้เหมือนกันนะนี่หุย skill หลบเมื่อกี้เนี่ยโคตรก็ฟุกไปแล้วจ้าเอาเอา skill ผิด ไปแล้วไม่อยู่แล้วไปแล้ว ตุ่ม ได้เล่น <laughs> สู้ไม่ได้ก็ไปดิครับไปฆ่าหัวฟรีเล่นหนึ่ง เฮ้ยปั๊บปั๊บ ปั๊บ ฮับปั๊บ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยผมอยากค่ายน้ำแข็งว่ะแต่ไอ้นี่มันมาเสือกไอ้ไอ้สิบห้าเอ็มเนี่ยมันตึงมากมั้งไอ้เหี้ย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็จะปิดอีกแล้วหรือใช่ครับปิดแล้วครับ สำหรับคลิปนี้นะก็ เออเอาไปว่านะครับคร่าวๆผลนี้มันตึงมากตึงจริงๆ damage ก็แรงนะครับแต่ ถ้ามัน combo เป็นอะเนาะเออถ้าแบบมี combo หรือว่ามีแบบ combo แบบอืมช็อตเดียวตายประมาณเนี้ยก็ตึงนะครับอืมเพราะว่าอันนี้ผมก็ยังไม่มี combo เล่นนะครับก็เลยแบบยังไม่ค่อยฆ่าได้เท่าไหร่ถ้าทุกคนมี combo ดีๆก็คอมเมนต์นะครับคอมเมนต์มานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอหนึ่งร้อยไลค์ คลิปหน้าอาจจะเล่นผลดีอีกนะครับถ้ามีแบบต่อ combo เรื่อยๆหรือว่ามีแบบ หรือว่าแบบมี combo ต่อให้ต่อแบบสุดเดียวตายประมาณนี้ก็คอมเมนต์มานะ สำหรับคลิปนี้แล้วก็ไปแล้ว bye กูไม่ได้เป็นเกย์นะเออช่องทางการติดตาม BMKTV ช่อง YouTube BMKTV อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะครับช่อง TikTok BMKTV หนึ่งสอง อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะครับผมลงคลิปทุกวันเลยนะแล้วก็ ขาดอีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคน Facebook BMKTV Waetthaisong นะครับก็อย่าลืมมาแอดเพื่อนมาติดตามทางช่องทางนี้ได้นะครับอืม แล้วก็ผมฝากอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับว่า ผมกลับมา stream ทุกวันแล้วนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมมาให้กำลังใจมาเล่นด้วยกันได้นะครับทาง stream BMKTV เลยนะครับอืม